ตอนนี้ไปก็เกี่ยวกับเรื่องธรรมะปฏิบัติชีวิตของคนเรานี่เป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงแต่ว่ามันจะตายวันไหนไม่มีใครมาบอกข่าวให้ทราบดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตักเตือนพุทธบริษัททางหลายให้เตรียมตัวไว้เสมอ บุคคลผู้ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนั้นทรงถือว่าเป็นผู้ประมาทในชีวิตเพราะคนที่ไม่เตรียมตัวไว้เสมอนี่มันก็ปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำจิตใจทำให้ลืมบุญกุศลทำให้ลืมความดีไปคันเผื่อว่าไปตายลงในขณะนั้นแล้วก็ขาดทุนนะ่ะตายลงในขณะที่จิตใจเป็นอกุศล จิตใจไม่ได้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมเพราะว่าความตายมันไม่แน่นอนอย่างว่านั้นบางทีมันไม่ทันได้รักษาเยียวยาอะไรกันสักหน่อยเกิดหัวใจวายขึ้นภายในชั่วโมงนั้นก็ไปเลยหรือไม่ถึงชั่วโมงซ้ำมานี่เลยมีอยู่เยอะแยะดังนั้นให้พากันเตรียมตัวไว้เสมอเสมอ เตรียมใจของตนไว้ว่าใจของตนเป็นอยู่อไรในขณะนี้มันรู้แจ้งในขันห้านีอยู่หรือ,อยังมันปรงมันวางขันห้านี่อยู่เสมอหรือว่าไงหรือมันสำคัญว่าขันห้านี่เป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นเหรออันนี้นะ เราจะต้องนำริตรีตองอยู่เสมอเสมอ,อมเตรียมตัวไว้เพราะว่าจิตนี่มันหลงไปยึดขันหานี่หลงไวจริงๆนั่นนะการที่เข้าไปยึดขันหานี่แหละมันเป็นภัยอย่างร้ายแรงมันทำให้กิเลสตัณหาบาปประธรรมต่างๆนั้นมีกำลังกล้าขึ้น ถ้าผู้ใดฝึกจิตสอนจิตของตนปล่อยวางขันห้านี้อยู่เรื่อยไปมันก็ทำให้กิเลสตัณหาบาปประธรรมนี่อ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ากิเลสตัณหาบาปประธรรมก็ใจนี่เป็นผู้สร้างขึ้นไม่ใช่ว่ามันเกิดมาเองของมันนะมันมันเกิดเองมันไม่ได้กิเลสตัณหาบาปประธรมต่างๆเนี่ย ใจนี่สร้างมันขึ้นมาต้องเข้าใจอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใดมาสำรวมใจนี่อยู่เสมอเสมอมีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆนี่นะต้องมีสติกำหนดรู้ไปทุกระยะระยะไปรู้อย่างไรรู้ว่าความคิดความนึกต่างๆวันนี้เกิดขึ้นแล้วดับไป ไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีอะไรเป็นสัญ,ญลักษณ์บอกว่าความคิดนันม,นมีรูปร่างอย่างนั้นเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ไม่มีแต่ถ้าบุคคลไม่เพ่งพิจารณาดูให้ถี่ถ้วนแล้วมันคล้ายๆกับมันมีตัวจริงๆความคิดอน,นั้นเพราะเหตุนั้นมันถึงได้ดิ้นรลนไปตามความคิดนั่นแหละคนเรานี่นะ แต่ถ้าเพ่งดูด้วยสมาธิด้วยปัญญาจริงๆแล้วนะั้นไม่มีไม่มีแกนสันไม่มีอะไรเป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องหมุนไปตามเพราะามันเห็นเส้นความคิดอย่างนี้นะมันเกิดขึ้นแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วในขนานั้นกนะ็ดับไปในขนานั้นเนี่ยไม่ใช่มันจะยืดเยื้อไปนะแต่ว่าใจนี่สิฮะไป ยินดียินร้ายกับความคิดนั้นแล้วมันเลยเกิดเป็นภาพต่างๆขึ้นมาตามจินตนาการของจิตที่มันคิดมันปรุงขึ้นมานั่นนะทีนี้ถ้าว่าจิตคิดอะไรขึ้นมาแล้วมันกําหนดรู้เท่าความคิดตัวเองเห็นว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีแกนสารอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปกําหนดรู้ตามอย่างนี้เรื่อยไปมันก็ไม่มี ภาพอะไรที่จะมาหลอกหลอนจิตเพราะว่าจิตไม่ปรุงไม่แต่งมันมันมันเห็นแต่มันเกิดแล้วมันดับไปเฉยนะมันไม่มีเรื่องอะไรจะมาปรุงแต่งให้เกิดเป็นดีเป็นชั่วเป็นบาปเป็นกรรมอะไรขึ้นมาหรือว่าให้เป็นความรักความชังขึ้นมาไม่มีแต่ที่มันมันปรุงแต่งขึ้นให้เกิดเป็นความรักความชังนั้นก็เพราะมันคิดขึ้นมาแล้วโดยสำคัญความคิดเราเป็นตัวเป็นตน ขึ้นมามันถึงได้เกิดความรักความชังขึ้นอันนี้สำคัญมากทีเดียวเพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานธรรมทั้งสี่พระพุเทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้หัดระลึกเข้าไปให้มันลึกให้มันละเอียดเข้าไปโดยลำดับนั่นหละทีแรกก็ระลึกยำหยาบไปก่อนเส้นระลึกระลึกตามอริยบท ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดจาอะไรก็ให้มีสติระลึกได้สัมปชัญญะรู้ตัวว่าตนทำอะไรอยู่ตนพูดอะไรอยู่ตนเดินไปยืนอยู่นั่งลงนอนลงอะไรแบอนี้นะกำหนดรู้อิท,ยทิยบถอันนี้ไปเรื่อยๆบันี้ขั้นที่หนึ่งนะอันนี้นะขั้นที่สองบันทึอขั้นที่สองนี่ก็กำหนดเข้าไปภายในร่างกายบั่นี้ ระล,ลึกเข้าไปภายในร่างกายไปเพ่งร่างกายอันนี้จนเกิดอุกหานิมิตขึ้นมานั่นนะอุกหานิมิตคืออะไรคือนิมิตติดตาเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วก็จะเห็นอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆก็จะเห็นน้ำเลือดน้ำเลื้องน้ำน้องเห็นอะไรทออะไรอยู่ภายในร่างกายอันนี้นะ นั่นหลยรวมความแล้วก็เลยว่าจะเห็นอสุภะกรรมฐานขึ้นมาเพราะภายในอวัยวะภายในนี่เ,ออเราจะเห็นได้อย่างอาวัยวะภายในของวัวควายช้างมา้าอะไรพวกนั้นนะนัออ่นน่ยเขาทำแหลกออกไปแล้วไออส้กับกองหนึง่งออตับกับกองหนึง่งไตกับกองหนึง่งอย่างนี้นะปอดก็เป็นอีก,กองหนึง่ง แล้วก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองไหลออกไป hmm. ไม่มีอะไรสะอาดสักหน่อยเดียวอวัยวะน้อยใหญ่ของสัตว์เหล่านั้นก็ดีแม่ของคนก็ไม่แปลกกันเลยกับสัตว์นี่แนละยมันก็อันเดียวกันนั่นแหละต่างแต่หยาบแต่ละเอียดกันเท่านั้นเองเนี่ย hmm. <c oughs> ดังนั้นน่ะสตินี่มันต้องระลึกเข้าไป ดูอวัยวะร่างกายต่างๆวันนี้ให้มันเห็นให้มันเป็นภาพปรากฏขึ้นในใจนั่นนะใจนั้นมันจะได้มองเห็นว่าเอออวัยวะร่างกายต่างๆวันนี้ไม่มีอะไรสวยงามไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารสักอย่างเดียวเลยอย่างนี้นี่มันจะเป็นเหนี่ได้คลายความยินดีพอใจในรูปในกายอันนี้ออกไปเปาะเนืงอเนี่นี่แหละ อา้าวสติตรงนี้มันแก่กล้าพอสมควรแล้วอย่างนี้ก็สติระลึกเพ่งอัตภาพร่างกายอันนี้กระจายออกไปให้มันเป็นธาตุมานี้นะนั่นเองเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุาตลมเป็นอากาศสธาตุเป็นวิญญาณธาตุวิญญาณธาตุคือความรู้ทางตาทางหูทางจมูกทางลิน้นทางกายทางใจหมนี ความรู้ต่างๆโมนี้เป็นสภาวาธาตุเป็นธาตุอันนึงไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนอะไรช่องหูช่องจมูกช่องปากเป็นต้นอันนี้ท่านเรียกว่าอากาศธาตุคือช่องว่างที่มีอยู่ในกายม,มันก็มีแต่สภาวาธาตุมีแต่ธาตุหกเท่านี้แหละแล้วธาตุอื่นที่ละเอียดไปกว่านี้ก็หักมีอยู่หรอก แต่ว่าธาตุที่ส่วนหยาบอันนี้เห็นได้ง่ายมันก็มีอยู่หกเท่านี้เองเนะงั่นหลยสตินี่มันจะต้องระลึกกําหนดรู้กายอันนี้ให้ให้เป็นสภาวะธาตุไปกว่านี้นะนั่นเนี่ยเมื่อมันเพ่งเห็นสภาวะธาตุแจ่มแจ้งลงไปแล้วมันก็มันก็รู้ชัดเลยว่าตัวตนไม่มีเราเขาไม่มีมีก็มีโดยสมมุติตาา่าน สมมติว่ากันเอาเฉยๆแต่เมื่อจิตวิญญาณออกจากร่างอันนี้ไปแล้วไม่เห็นมีอะไรแบบนี้นั่นแหละมันก็กลายเป็นแต่เพียงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมไปเท่านั้นหาเขาหาเราไม่พบแล้วไม่มีนี่นะการเจริญสติปัฏฐาน,นสี่เนี่ยเราเจริญเป็นขั้นเป็นตอนไปจนไปถึงสภาวะธาตุนน แล้วจนไปถึงสภาวาธรรมบนด้ธรรมอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจดีบ้างชั่วบ้างไม่ดีไม่ชั่วบ้างหมู่เนี้ยธรรมที่ดีที่เป็นกุศลก็มีเยอะแยะ <c oughs> ธรรมที่เป็นกุศลนี่เช่นอย่างความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง โมนีมันมันก็ร่วนแต่เป็นธรรมที่เป็นกุศลทั้งนั้นเลยเออนั่นแหละธรรมที่เป็นอกุศลกับความโลภความโกรธความหลงสามประการนี่เป็นอกุศลอ,อ,อันนี้เมื่อแจกกุศลน,นี่ออกไปแจกอกุศลน,นี่ออกไปมันหลายทีนี้นะ่ะกิริยาอาการของกุศลน,นั้นมันมีมากมายเหมือนกันกิริยาอาการของบาปอากุศลก็มีเยอะแยะแต่รวมความแล้วเรียกว,ว่า มันเป็นธรรมอารมณ์ท้งนั่นเลยในส่วนที่เป็นกุศลก็ดีเป็นอกุศลก็ดีเป็นอภยยากฤิไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ดีโมนี่ก็รวมเรียกว่าสังขารธรรมสังขารธรรมทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเกิดแล้วดับไปทั้งที่ส่วนที่เป็นบุญก็ตามเป็นบาปก็ช่างไม่ใช่บุญไม่ใช่บาปก็ตาม ถ้าหากว่าย่นลงสั้นๆอีกก็เรียกว่านามธรรมานั่นเองเนี่ยมรรดาธรรมทั้งหลายที่เป็นกุศลหรืออกุศลหรืออภยากตาธรรมหูนี่ไม่มีรูปไม่มีร่างอะไรไม่มีสีสันวันหนอะไรงนี้นะเนี่ยในสติปัฏฐานเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เจริญธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นอารมณ์ ก็เพียงพิจารณาธรรมที่เป็นกุศลเป็นอกุศลธรรมที่ไม่ใช่บาปไม่ใช่บุญมุลนิล้วนแต่สักแต่ว่าธรรมไม่ใช่สัตว์อุคคลตัวตนเราเขาอันนี้มันเป็นขั้นละเอียดเข้าไปแล้วมแม้แต่ธรรมที่เป็นกุศลก็ทรงสอนไม่ให้ยึดมั่นถือมั่นนู่นไม่เฉพาะแต่จะปล่อยวางธรรมที่เป็นอกุศลอย่างเดียว แม้ทำที่เป็นกุศลก็ไม่ให้ยึดถือพอยึดถือไว้ได้มันก็ไม่เป็นแก่นเป็นสารมันก็มีเกิดมีดับไปอยู่อย่างนั้นมันไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนอยู่ได้ไอ้ที่เราบำเพ็ญบุญกุศลให้เกิดมีขึ้นนี่เพื่อชำระอกุศลให้หมดไปสิ้นไป เมื่ออากุศลดับไปกุศลก็ดับไปตามกันเหมือนอย่างยาบำบัดโรคไข้ไข้เจ็บในร่างกายคนเราเมื่อรับทานยาเข้าไปยามันไปทำหน้าที่ขจัดโรคออกไปจากร่างกายอันนี้เมื่อโรคนี้ระงับไปยาก็หมดอายุไปตามกันเป็นอย่างนั้นหมดอายุไปตามกันเลยยาเนะี่ย อันนี้ชั้นใดก็เหมือนกันเนี่ยทำที่เป็นกุศลเส่นกล่าวโดยโรวบยอดว่ามักมีองค์แปดประการหรือศีลสมาธิปัญญานี่นะ,ะเมื่อบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้นแล้วมันก็ทำหน้าที่ของศีนสมาธิปัญญาเองเนี่ยคือทำหน้าที่ขจัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงมานะทิติอิจฉาพยาบาทอะไรต่ออะไรนะ ให้ระง,งับดับไปจากจิตใจนี่นะเนี่ยแล้วเมื่อกิเลสเหล่านั้นระงับไปศีลสมาธิปัญญาอมน้มันก็ระง,งับไปตามกันเ,เมื่อมันระง,งับไปแล้วจะไปอาศัยอะไรแล้วบะนี้ก็ทำเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสขึ้นเมื่อมันหมดเหตุปัจจัยมันลวมันก็ดับไปเมื่ออริยมรรคทำหน้าที่ขจัดกิเลสตัณหา ให้ลรางับดับลงไปแล้วมันก็ยังเหลือยอยธรรมเป็นธรรมอันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงแต่งนั่นเรียกว่าท่านเรียกว่าอาสังคตธรรมนั่นแหละอสังคธธรรมนี่เป็นธรรมไม่เคลื่อนไหวไม่มีโยกย้ายไม่มีเกิดไม่มีดับนั่นแหละเมื่อธรรมที่มีเหตุปัจจัยเหล่านั้นดับไปหมดแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่ที่อสังคตธ,ธ,ธ,ธรรมนั่นเองอสังคตธรรมนี่ถ้าว่าโดยสมมุติให้เข้าใจกันง่ายๆมันก็ได้แก่ดวงกิจที่ละกิเลสแล้วมันตั้งมั่นอยู่โดยลําพังไม่ได้อิงอาศัยธาตุสี่ขันห้าอะไรเนี่ยมันตั้งอยู่โดยลําพังเลยเพราะฉะนั้นเมื่อธาตุสี่ขันห้ามันวิบัติแปรปรวนไป จิตนี้มันถึงไม่ได้แปรปรวนไปตามเพราะมันไม่ได้อาศัยยึดมั่นอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าอันนั้นเหตุนั้นมันถึงไม่ได้แปรปรวนไปตามจิตดวงใดที่ยึดมั่นถือมั่นในธาตุสี่ขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตอนอยู่ด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะพอธาตุสี่ขันธ์ห้านั้นมันวิบัติแปรปรวนไปจิตนี้มันก็แปรไปตามวันไว้ไปตามออก็เป็นทุกข์ไปตาม นั่นเรียกว่าเป็นทุกข์ทั้งร่างกายเป็นทุกข์ทั้งจิตใจด้วยเ <c oughs> <c oughs> ช่นนี้แหละการบำเพ็ญทางจิตใจนี่จึงชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรกระทำบำเพ็ญให้เป็นไปแท้ๆเพราะถ้าบุคคลได้มาไม่ฝึกจิตใจตัวเองนี่แล้วมันก็จมอยู่ในห้วงแห่งกองทุกนี่แหละ นี้จากทุกไม่ได้เลยก็เ,เป็นอยู่อย่างที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี่แหละบางทีมันก็อาจได้สวยทุกข์ยิ่งไปกว่านี้อีกเมื่อเกิดความประมาทไปทําบาปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนีเ่ยมันจะต้องได้ไปสวยทุกข์อยู่ในอบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นตน้นไม่ใช่ว่ามันจะได้เป็นทุกข์อยู่เพียงเท่านี้นะบุคคลผู้ประมาท มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะทีนี้ผูใ้ใดมาภาวนาเห็นอัตภาพร่างกายเป็นของไม่ใช่ตัวตนไม่ควรยึดควรถืออย่างนี้แล้วแต่ว่าอินทรีย์ก็ยังอ่อนอยู่ไม่สามารถจะปรงวางขันห้านี้ได้โดยเด็ดขาดไปได้อย่างนี้ก็อาศัยขันหานี้แหละสั่งสมบุญกุศลเข้าไปไม่ไม่ไม่ใช้ขันหานี้ไปทำบาปต่อไปแบบนี้นั่ ให้มันแต่ทำบุญกุศลทำประโยชน์ตนและผู้อื่นเท่านั้นเช่นนี้แล้วบุญกุศลมันก็จเจริญงอกงามขึ้นไปเรื่อยๆนี่อาน,นิสงส์แห่งการภาวนาเห็นอัตภาพร่างกายนี่ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอน,าตานัตตนี่สรุปลงไปแล้วเรียกว่าทำให้คนเรานั้นละบาปได้อย่างต่ำนะนี่นะละบาปได้ทำให้ ทำบุญกุศลให้เกิดให้มีขึ้นในตนยิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างสูงก็ทำให้ได้บรรลุมรรคธรรมวิเศษขั้นใดขั้นหนึ่งหรือว่าบรรลุมรรคถึงอรหัตตผลละอาสวะกิเลสได้โดยสิ้นเชิงเพราะการละอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในขันหานี้แหละได้โดยเด็ดขาดแล้วกิเลสก็หมดสิ้นไปตามกันเลย ถ้าผู้ใดยังยึดถือขันห้านี้ไว้แม้น้อยหนึ่งกิเลสมันก็มีน้อยหนึ่งเท่ากันนั่นแหละยึดขันห้านี้ไว้มากเท่าไรกิเลสมันก็มีมากอยู่เท่านั้นมันเป็นอย่างนี้เรื่องของเรื่องนะเพราะฉะนั้นคนเรานี่นะจึงว่าเมื่อได้ฟังคำสอนของพระเจ้าแล้วให้พึ่งพากันพี่นะเห็นโทษของบาปกรรมนี้ให้มากมาก อันนี้สำคัญทีเดียวเลยแต่คนส่วนมากเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นโทษแห่งบาปกรรมนะเพราะว่าบาปกรรมที่บุคคลกระทำลงไปแล้วมันไม่มันไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ทำไปแล้วก็เลี้ยงไปอย่างนี้นะเอาอยุงมากัดตัวหนึ่งต่อเปี้ยลงไปแล้วก็มึงมากินกูมึงต้องตายอย่างนี้แล้วก็เฉยไปเลยไม่เห็นว่า การตบยุงนั่นมันจะให้ผลปัจจุบันบาปมันจะตามสนองเอาปัจจุบันอย่างนั้นอย่างนี้นี่ไม่มีนี่แหละมันทําให้คนเราย่ามใจอะต้องตบยุงบ่อยๆเลยวันนี้เพราะตอไปแล้วมันไม่มันไม่ให้ผลเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไรในปัจจุบันนี้นี่ยกตัวยอย่างให้ฟังแม่ทํา